ไงอ่ะถามเอานี่ไงติดบนรถอ่ะ
เอาเข้ามาพี่ไปเอาของเขามาเหรอ
พี่มันเอาได้เหรอ อ๋อ เห็นเขาขนก็ไม่ขน
เฮ้ย ระวังนะพี่
เออ โอ้โหเห็นเขาขนก็ไม่ขนนะครับเพื่อนๆ อย่างดูตอนนี้นะครับสงสารผู้ประกอบการเลยนะครับเนี่ย โอ้โหพอซ้ำคำซัดนะครับดูนะครับขนเบียร์ จากโรงงานออกมานะครับ เออ ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลเลยนะครับ
เฮ้ยเอาแจกเบียร์อีกไม่ไม่ได้นะ โอ้โห เนี่ยเข้าไปขนของเขาอะเนี่ยอ๋อเนี่ยขนมันของมันอยู่ลอยติดน้ำเนี่ยเนี่ยในกองเนี่ยเห็นไหมในกอง
เออ
เนี่ย
โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
เราก็ซื้อวิสกี้มาไม่ติดหลัก